สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ 8 เดือน 8 นะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันนะคะ ที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีเพจ ไม่มีไลน์นะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ชักชวนเข้ากลุ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ ช่องของแอดนะคะ เพราะว่าแอดอะชอบทำ YouTube มากกว่านะคะ คงจะไม่มีเวลานะคะ อะไรอย่างนั้นนะคะ ชอบทำเป็น YouTube มากกว่า พูดคุยกันกับ FC นะคะ <laughs> พูดคุยกันทางนี้มากกว่านะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มีบงไม่มีบ้านนะคะ อนาคตบ่ โอ้ย จักแล้วบ่ฮู้ค่ะ อนาคต เรื่องของอนาคตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าจะมีช่องสำรองนะคะ มีช่องสำรองให้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่ละมีค่ะ 3 ปีแล้วจ้ะ มาดูกันนะคะ แอดขออนุญาตนะคะ ลงแนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาแล้วก็สูตรหลานนะคะ ให้อีกรอบนะคะ ทุกคน หลายๆท่านนะคะ เผื่อบางท่านยังไม่เห็นนะคะ สิได้บ่ได้ว่ากันเนาะ แอดลงเป็น ห่วย จักรอบเลยเฮ้อ ถ้ารวมไลฟ์สดด้วยก็เป็นห้ารอบนะคะ ทุกคน สี่รอบบ่ <laughs> เอามันปานนี้แหละ จะเอาแบบจุใจนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าเน้นๆมาสามงวดติดนะคะ เข้าตัวเน้นเลยทุกคน แบบจึ้งมาก สุดยอดมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลย เย้ ขอให้ปังอีก ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะอีกนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้แอดก็ให้ดูย้อนหลังนะคะ ให้ดูงวดเก่านะคะ งวดที่มันออกนะคะ ทุกคนเนาะ เข้าตัวนงตัวเน้น งวดก่อนนี่เพิ่นก็กรีดกันไป ลางคนก็เพิ่นก็บ่ทันได้เนาะ เพิ่นยังเบิ่งทรงอยู่จ้ะ แต่ว่าสามงวดแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ก็พินิจพิจารณากันดู ขอให้เข้าตัวเน้นอีกนะคะ อันนี้เป็นของหลานนะคะ อันนี้เป็นของหลานเลยนะคะ อ้าว ดูของหลานก่อนแล้วกันนะคะ ของหลานนะคะ ให้ไปที่ 14 นะคะ 14 16 17 10 13 นะคะ 46 47 40 43 นะคะ แล้วก็ 14 นะคะ ชุด 3 ตัวนางให้ 164 174 401 แล้วก็ 431 นะคะ 1470 นะคะ 1470 นี่คือชุด 4 ตัวนางให้นะคะ ทุกคนนะคะ วินนางนะคะ 16 30 47 นะคะ ใครจะสลับสับเปลี่ยนยังไงก็พิจารณากันดูนะคะ เด่นนางเนาะ อันนี้นะคะ เด่นบนของนางนะคะ 9258 นะคะ 9258 นะคะ เด่นล่างนะคะ 0376 งวดก่อนนี่เด่นบนของนางนะคะ เด่นบนของนางนี่น่าแปลกนะคะ มันเดินหลักสิบนะคะ แต่ว่างวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เอาพินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกคน อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ วันนี้น่ากลัวค่ะ วันนี้ถือว่าน่ากลัวเลยนะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ อู้ เข้าตัวเน้นนะคะ สามงวดติดแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะ อาจารย์ให้ไปที่ 12 นะคะ อาจารย์ปัญญากับหลานชนกันได้นี่ เห็นบ่นี่ 12 นะคะ นี่อาจารย์ปัญญากับหลานเนาะ ชนกันนี่ที่ 12 นะคะ เห็นบ่นี่ เอ้ย ชนกันอยู่ที่ 1 นะคะ ชนกันที่ 1 เนาะ งวดก่อนนี่ชนกันที่ 3 นะคะ แสดงว่า 1 จะมาบ่ค่ะ เนี่ย 1 นะคะ ชนกันเนาะ เอาเขียนไว้เนี่ยนะ จะมาไหมนะคะ อันนี้ก็ชนหลานเนาะ อาจารย์ให้ไปที่ 18 นะคะ งวดนี้ 18 19 10 นะคะ 28 29 20 นะคะ เขียนไว้ก่อนนะคะว่าชนนะคะ นี่ 1 ชนกันนะคะ 1 จะมาไหมนะคะ ชนกันเนาะ ตัวเน้นอาจารย์นี่ค่ะ พอมีทุนนะคะ อย่าลืมกลับหัวไว้หน่อยเด้อ 19 แล้วก็ 29 นะคะ 16 แล้วก็ 26 ปัญหาโลกแตกนะคะ โดยเฉพาะตัวเน้นนะคะ คืนนี้นะคะ ขอให้มาตัวเจาะตัวเน้น FC นะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้มาตัวเจาะตัวเน้นนะคะ แอดเชื่อนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ ก็คงจะไปตัวเน้นอาจารย์ปัญญานะคะ ไปตัวเน้นเนาะ 29 20 นี่ตัวเน้นนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อันนี้เน้นและย้ำเด้อ แต่อย่าลืมกลับหัวนะคะ แอดก็ไปเช่นเดียวกัน <laughs> แอดก็ไปเช่นเดียวกันนะคะทุกคน ขอให้ได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันนะคะ อันนี้แอดก็อัดคลิปให้อีกรอบ อ่ะ ให้ดูยาวๆ กันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว FC เพิ่นสิว่าบ่เห็นเนาะ แอดก็ลงให้ พยายามลงให้หลายรอบเลยนะคะ ขออภัยหลายๆ จ้ะ หลายคลิปเลยนะคะ เอาปานนี่แหละจ้ะ เอาให้เขาซากโลดเนาะจ้ะ ช่องเฮาเนาะ ได้เฮยกช่องกันอีกนะคะ ใครได้นี่ดีใจด้วย โอ้ย แอดนี่ก็ดีใจละค่ะ ผู้ใดสิบ่ดีใจเนาะ ให้หวยถืก ถืกบาทหนึ่งกี่ 3 ล้าน <laughs> ก็มันดีใจค่ะ แอดนี่บ่สนใจเด้ ไผสิด่าแอด แอดน่ะชอบชอบนะคะ แบบตื่นเต้น มือนี่สั่น มือสั่นเย็นหมดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถูกกี่บาท บางงวดก็ 5 บาท บางงวดก็ 2 บาท บางงวดก็ 20 นะคะ แล้วแต่ งวดไหนถูก 20 นี่ใจจะวายนะคะทุกคน แบบสั่น หายใจก็จะบ่ออกจ้ะ น่ะ มดทำไมมันมาไต่อีกแล้วนะคะ แสดงว่ามาแท้ มาแท้ มาแท้บ่จ้ะ โอ้ย แต่แอดอะชอบเบิ้ลในวันนี้นะคะ โอ้ย เลขน่าจะมาสวยอยู่ละค่ะวันนี้นะคะ เอาเม็ดเดียวเห็นกันหรือยังเนาะ เม็ดเดียวนะคะ เอาเม็ดเดียวจะมาอีกไหมนะคะ เม็ดเดียวตารางหลักร้อยเห็นกันหรือยังนะคะ เม็ดเดียวนะคะ นี่เม็ดเดียวเนาะทุกคน นี่นะคะ เม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 6 นะคะ 65 66 67 68 69 นะคะ งบน้อย 60 61 601 นะคะ 9601 นะคะ วันนี้จะหมู่หรือจ่านะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ นี่ในตารางนะคะ ทุกคน ในตารางให้ไปที่นี่นะคะ ตารางอย่างเงี้ยเลย 052 นะคะ 869 นะคะ 17 นะคะ 5106 นะคะ กำลังวันแอดนะคะ เป็นตะคือบ่น้อจ้ะ เอาลองเบิ่งจ้ะ เป็นตะคือบ่ สิหมู่หรือจ่าค่ะ ตารางนะคะ อันนี้ก็ตาราง เอาให้เบิ่งตารางอีกแน่ค่ะ เผื่อบางท่านหาตารางไม่เจอนะคะ เผื่อบางท่านหาตารางไม่เจอนะคะ เอาให้ดูสามสี่สูตรนี่แหละค่ะทุกคน สูตรดั้งเดิมบ่ สูตรดั้งเดิม โอ้ สูตรดั้งเดิมนะคะ มีไผถามหาอยู่บ่ สูตรดั้งเดิมนะคะ เอามันปานนี่แหละค่ะทุกคนเนาะ จะได้แบบว่าไอ้นี่นะคะ ตารางนะคะ อันนี้ตารางเนาะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 6 นะคะ อันนี้อาจารย์ปัญญานะคะ โซ่ปานนี่แหละจ้า จังสีอันนี้เนาะ 6 นะคะ แอดได้ 6 ค่ะ งวดนี้ได้ 6 นะคะ 69 ก็สวยสวย เห็นเลขธูปกันหรือยังเนาะ อย่าลืมไปดูนะคะ เลขธูปนะคะ แอดก็เจ้าที่ให้ทุกคนบอกว่า 756 นะคะ แต่แอดเห็นเป็น 766 ลองไปดูค่ะ ลองไปดูกันนะคะ เพราะเห็นไม่เหมือนกันนะทุกคน ดวงไผดวงมันเนาะ เลขธูปนี่อยากให้ลุ้นเองมากกว่านะคะ ทุกคน สูตรดั้งเดิมนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ สูตรดั้งเดิมมันให้ไปตัวนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เนาะ สูตรดั้งเดิม ที่เหลือก็ลงคลิปให้แล้วนะคะ ที่เหลือก็ลงคลิปให้หมดแล้วนะคะ ชุดสามตรงสามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็สูตรดั้งเดิมนะคะ เผื่อ FC แบบเพิ่นบ่ค่อยเห็นเนาะ แอดไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะ ส่วนมากจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ อันนี้เป็นสูตรวิ่งรูดบนล่างของแอดนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ตามภาษาค่ะ เข้าสามงวดหลุดสี่งวดประมาณนี้นะคะ เอา อันนี้ก็เม็ดเดียวนะคะ เขียวทั้งวันนะคะ เห็นกันแล้วเนาะ โอ้ย ขอให้มาทุกสูตรทุกแนวทางเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เด้อ อาจารย์ปัญญานะคะ จ้า ผู้ใดสิเป็นแนวใดล่ะคะวันนี้นะคะ แต่แอดรู้สึกว่า 24 นี่ดังดังเลยค่ะทุกคน ดังมากเลยได้ 42 นี่ ไม่รู้ดิ เห็นแบบมีแต่ FC คอมเมนต์ 42 กันเยอะเลยนะคะทุกคน FC คอมเมนต์หลายเลยจ้ะ ชุดบนชุดล่างนะคะ แอดก็ลงให้หมดแล้วนะคะ ชุดบนชุดล่างเห็นหรือเปล่าจ๊ะ เอา เดี๋ยวให้เบิ่ง เพิ่นเบิ่งอีกรอบนะ ชุดบนชุดล่างนะคะ หลักร้อยให้ดูหรือยัง เอ้ย แอดก็จักสิให้เบิ่งสูตรใดเนี่ย หลายสูตรค่ะ <laughs> ชุดสี่ตัวดูกันหรือยังคะ ชุดสี่ตัว มีสี่ตัวด้วยนะคะทุกคน เอา ค่อยๆดูไปนะคะทุกคน เอานี่แหละค่ะ เอานี่แหละค่ะ กว่าสิหมดเวลาเนาะ เอานี่หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราก็มีชุดล่างด้วยนะคะ ทุกคน มีชุดล่างนะคะ นี่สองตัวล่างนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะ งวดก่อนนี่เข้าตรงๆเลย 94 แต้ม 3 นะคะ อันนี้ก็สองตัวบนนะคะ สองตัวบนค่ะ สองตัวบนค่ะทุกคน นี่สองตัวบนนะคะ สิเข้าอีกบ่น้อ จะขอให้เข้านะคะ สองตัวบน ชุดบนนะคะ ชุดบนชุดล่างนะคะ ก็มีให้หมดค่ะ เรามีให้หมดนะคะ ตัดให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดตัดไม่ค่อยแม่นนะคะ ชุดสามตัวนะคะ จะเข้าไหมทุกคนนะคะ <laughs> ชุดสามตัวนะคะ เน้นตัวไหนบ่แอด โอ้ย แอดกับส่วนมากก็สิมักแต่ตัวมักนะ แต่แอดเนี่ย แอดชอบพวกอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยแอดชอบตระกูลหลักหกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ 639 นี่ก็สวยนะคะ มากค่ะ มากค่ะ แต่ว่าชอบ 68 69 มากเลยนะคะ งวดนี้ แต่เจ้าที่ให้ 756 บ่ค่ะ อันนี้มักซื่อๆเด้อค่ะ มักซื่อๆ โอ้ย แอดมักตัวใดมันบ่ค่อยออกเด้จ้ะ เอาลองดูทุกคน ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะ แอดไม่มีตัวชนอาจารย์ เอามีตัวชนอาจารย์ปัญญาอยู่ได้ 18 19 เนี่ยค่ะ แม่นบอ 18 19 บนนะคะ ชนอาจารย์ที่บนเหมือนชนบนล่างเลยนะคะ นี่ 18 19 28 ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามา 28 20 10 นะคะ 10 เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นล่างนะคะ ว่ากันไปตามแนวทาง อันนี้ชุดสี่ตัวนะคะ อันนี้ก็ชุดสี่ตัวนะคะทุกคน ชุดสี่ตัวนะคะ เผื่อ FC ชอบนะคะ จะออกยังไงเนาะ เป็นตาออกเบิ้ลออกหามได้แอดว่าเนาะ หวยเหมือนจะเบิ้ลจะหามเลยนะคะวันนี้ เอาแอดลาไปก่อนนะคะ นี่นะคะ อาจารย์ปัญญาค่ะทุกคนนะคะ เอาให้ดูจุใจอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งจุใจเลยค่ะ เข้าตัวเน้นมาสามงวดติดนะคะ โอ้ ทำงานเข้าจริงนะคะ เข้าจริงทุกคน ไม่ใช้สแตนด์อินนะคะ เอาขอให้เข้าอีกนะคะ โอ้ย งวดที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 พุ้น เอาให้เฮารวยไปพุ้นเนาะจ้ะเนาะ เอาลองดูเด้อจ้ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ มักกะจัดโลดค่ะ บ่มักกะจัดคือเก่า ห่วย ดับเดิบอย่าฟ้าวเว้าค่ะ เอาเด่นไว้ก่อนนะคะ เอาเด่นไว้ก่อนทุกคนนะคะ เหมือนไอ้นี่นะคะ ให้ดูเนาะ ให้ดูหลายสูตรหลายตัวหลายแนวทางเลยนะ ให้เบิ่งหลายๆ แอดก็ลืมค่ะ จักสูตรใดเป็นสูตรใดเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า บ๊ายบายเด้อ จะไปแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ จ่อไว้นานๆ เลยนะคะ พระเอกกับนางเอกนะคะ พระเอกไปแล้ว นางเอกค่ะ อ้าว ไปแล้วค่ะ โชคดีนะคะ เหมือนวันนี้จะแตกสามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะคะ <laughs> สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า ให้ได้เฮยกช่องให้มาตัวเน้นนะคะ ตัวที่ FC ไปหนักๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีจ้า